วันนี้เราก็จะมาลองทำ GreenScreen แบบใช้งานได้เองแบบประหยัดงบกันนะครับ สิ่งที่ต้องมีเนี่ยก็คือต้องมี แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีเขียวนะครับ ซึ่งจะสามารถหาซื้อได้ตามห้างหรือตามร้านเครื่องเขียนต่างๆนะครับ แผ่นละประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ต่อมาก็คือ ในกรณีที่กำแพงบ้านเป็นวอลเปเปอร์นะครับ เราก็ใช้แค่ หมุดสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นหมุดที่เอาไว้ใช้สำหรับปักตามบอร์ดต่างๆธรรมดานะครับ สิ่งที่สามที่บางทีก็อาจจะจำเป็นต้องมีก็คือสกอตเทปนะครับ เพราะว่ากำแพงบางที่เนี่ยหมุดจะไม่สามารถปักเข้าไปได้นะครับ เราก็เลยต้องใช้สกอตเทปนี่เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมเข้าไปด้วยนะครับ เราก็มาลุยกันเลยดีกว่า
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าการใช้งานจริงเนี่ยจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ผมก็จะลองเปลี่ยน background เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็จะเห็นว่า background ข้างหลังเนี่ยก็จะสามารถตัด GreenScreen ออกไปได้เลยนะครับ ทั้งที่เราใช้แค่วัสดุที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะไปลองทำรายการกันดูนะครับ